สวัสดีครับผมเซลล์ต้อมอัมโฮมคาร์ครับผม วันนี้ผมจะมารีวิวรถเจ้า D-max 1.9 X Series ปี 2016 คันนี้นะครับผมวันนี้เราอยู่กันที่เต็นท์อัมโฮมคาร์ปลวกแดงจังหวัดระยองครับผม เรามาดูเจ้า X Series คันนี้กันนะครับว่าปี 16 คันนี้ มีของแต่งอะไรกันบ้างผมจะมารีวิวกันดีกว่า เริ่มตั้งแต่ด้านหน้ากันเลยครับผมด้านหน้าครับผมเป็นไทเท iron bar ฝากระโปรงคาร์บอนเป็นงาน pure คาร์บอนนะครับไม่ใช่งานหุ้มฟิล์มครับผมทรงซิ่งกันเลยคันนี้สวยๆครับผมสำหรับใครที่ชอบสายซิ่ง คันนี้ผมแนะนำอีกหนึ่งคันครับเป็นทางเลือกมารีวิวให้ลูกค้าได้เห็นว่าเจ้า D-max X Series คันนี้มันโดดเด่นยังไง และน่าเล่นน่าใช้งานยังไงครับคันนี้ เดี๋ยวผมเริ่มมาตั้งแต่ด้านหน้าก่อนนะด้านหน้าจะเป็นฝาคาร์บอน ไทเทโลโก้แดงอีซูโลโก้แดงไฟตัดหมอก daylight โอเคครับผมแล้วก็จะมีล้อแม็กขอบ18ล้อดีซันติขอบ18ครับหน้า9ครึ่งหลัง10ครึ่ง กระจกก็จะเป็นกระจก half square ครับแป้นไทเท ครับกระจกก็ไทเทขารองแป้นก็ไทเทนะครับคันนี้ถือว่าสวยกันเลยเดี๋ยวเรามาดูภาพโดยรวมก่อนเนาะด้านข้างคันนี้สวยๆกันเลยครับผม X Series เดิมโรงงานเลยนะครับคันนี้เป็นสเกิร์ตเดิมรอบคันของโรงงานนะคันนี้ต้องบอกว่ามันเป็น X Series มันจะมีคาดแดง คาดมันมาแต่คือด้วยความที่ว่าใส่ของแต่งมันเลยไม่เห็นคาดมัน โอเคครับผมท้ายกระบะทำสีส้มมา ส้มระแวงเลยครับวันนี้ ส้มระแวงแดงจะหลอนๆหน่อย <laughs> โอเคครับผมฝาท้ายก็คาร์บอนนะครับ เป็นงานหุ้มเหมือนกันครับงานหุ้มฝาเดิมหุ้มคาร์บอนใช่สวยๆเลยฝาหน้าฝาท้ายคาร์บอน ท้ายก็จะมีค้ำเค ค้ำเค แน่นๆครับผมเอาไว้นั่งจิบชาเบาๆริมชายหาดครับคันนี้ถือว่าใช้ได้กับอีกหนึ่งคัน หรือว่าจะนั่งกันแบบสาวๆหนุ่มสาวๆมีน้ำชาตรงกลางคันนี้ก็ได้นะครับ ถือว่าแข็งแรงนะครับมันไม่ใช่งานเพียวรับน้ำหนักได้ปกติครับคันนี้ คันนี้ก็จัดทรงมาหน้า2หลัง3ครับถือว่าสวยๆกันเลย เดี๋ยวเรามาดูเข้ามาดูด้านในกันบ้างดีกว่า โอเคครับเริ่มมาดูด้านในด้านในจะเป็นเบาะแต่งของ เบาะบายแต่งนะครับคันนี้หัวเกียร์ไทเท คอบางไทเทแล้วก็เป็นคอพับ คอพับม่วงโอเค ถามว่าใช้งานยังไงบางทีคนที่ตัวอ้วนเนาะ การมีคอพับมันจะทำให้กระชับจับกระชับขึ้นครับผมเวลาสมมติออกแล้วมันติดพุงอะไรประมาณนี้แต่ผมไม่มีพุงนะ ติดพุงก็เราก็พับปุ๊บเพื่อออกให้ง่ายขึ้น สวยด้วยแล้วก็ใช้งานได้ด้วยเขาเรียกว่า ครบรถครบรถภายในก็จะมีมือจับ ไทเท อันนี้คือถ้าแต่งขึ้นมาเพิ่มนะเพราะมันเป็นตัวเตี้ย เจาะขึ้นมาเพิ่มแล้วก็ข้างบนก็มือจับไทเทเหมือนกัน ครับผมแล้วก็มาพร้อมกับ Defi A1 6 ตัวคันนี้ ภายในก็จะแดงสไตล์ X Series ครับผมคันนี้สวยๆเลยDefi ปรับได้นะครับใช้งานได้ปกติมีวัด boost มี Defi 6 ตัววัด boost ถือว่าครบเลยของแต่งคันนี้ เรามาฟังเสียงกันบ้างดีกว่าคันนี้จะเป็นเสียงยังไง ส่งซิ่งเลย คันนี้ก็ไปซิ่งได้เลยครับผมอย่างนี้เป็นอีกหนึ่งคันครับผมให้เป็นทางเลือกของลูกค้าที่อยากได้สไตล์ซิ่งๆซื้อคันนี้ไปจบเหมือนกันครับไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติมเลยโอเคครับนี่เป็น Defi 6 ตัวครับเป็นรุ่น A1 นะครับปรับสีได้ ตัวนี้เป็นวัดรอบนะวัดรอบใช้งานได้ปกตินะครับ โอเคมันจะตั้งค่าอยู่ที่ 2,500 รอบแล้วก็จะเป็นวัด boost วัด boost ก็ใช้งานได้ปกติครับผมตัวต่อไปจะเป็นแบตใช้งานได้ปกติครับตัวต่อไปเป็น water temp อุณหภูมิหม้อน้ำ oil press เป็นแรงดันน้ำมันเครื่องแล้วก็ oil temp อุณหภูมิน้ำมันเครื่องโอเคครับผมคันนี้ก็คือว่าใช้งานได้ทุกตัวแล้วก็จะมีรีโมทปรับตั้งค่าปรับตั้ง peak ต่างๆของ Defi ว่าเราอยากจะตั้งค่า อันนี้มันอยู่เมื่อกี้มันอยู่ที่ 2,000 รอบผมก็จะเริ่มปรับมาที่สัก 3,000 รอบก็ได้ครับเผื่อมันมากเกินเผื่อมันน้อยเกินไป แล้วแต่ว่าใครต้องการให้มันขึ้นเตือนตั้งค่า peak ที่ตัวที่เท่าไหร่ เรากดได้เลยเลื่อนตั้งได้เลยครับผม โอเคคันนี้ก็พร้อมใช้งานสายซิ่งจอก็จะเป็นจอ Android คันนี้อันนี้เป็นจอ Android ครับผมใช้งานได้ปกติทุกอย่าง คันนี้ก็จะมีกล้องถอยครับ เดี๋ยวมีคันนี้มีกล้องถอยนะ คันนี้ก็จะมีกล้องถอยนะครับผมใช้งานได้ปกติครับกล้องถอย โอเค ถือว่าสะดวกกันอีกหนึ่งคันครับผมเดี๋ยวเรามาดูห้องเครื่องกันดีกว่าครับคันนี้ว่าเจ้า X Series ปี 2016 คันนี้ว่าห้องเครื่องมันเป็นยังไงบ้าง ฝาจะเป็นของ M ธนูทองนะครับ ฝากระโปรงของ M ธนูทอง งานพี่ M เลยคันนี้แล้วก็จะมีเครื่องเดิมนะครับเครื่อง 1.9 เดิมโรงงานจะมีแค่ท่อแทนท่อยางแทนท่อเดิมครับผมอินเตอร์เดิมโบเดิม 1.9 จะมีแค่ท่อครับ EGR เดิม ทุกอย่างคือรถเดิมพร้อมใช้งานเขาเรียกว่าทรงซิ่งเฉยๆแต่ว่าเราใช้งานด้วยความที่ว่าเครื่องเดิมมันปลอดภัยอุ่นใจที่สุดแล้วครับผมสำหรับลูกค้าคนไหนที่สนใจนะครับเรามีรับประกันผ่านศูนย์หรือว่าจากทางร้านเรานาน1ปีรับประกันเครื่องเกียร์กล่อง ECU ครับผมนาน1ปีเลยสำหรับใครที่สนใจคันนี้เข้ามาดูก่อนได้หรือว่าอยากลองขับเราก็มีบริการลองขับจากทางร้านเดี๋ยวผมพาลูกค้าลองขับด้วยตัวเองเลยถ้าลูกค้าคนไหนสนใจเดี๋ยวบอกว่าดูรีวิวมาจากเซลล์ต้อม ผมบริการเต็มที่ครับ ใครที่อยากได้รถสไตล์ซิ่งๆเซลล์ต้อมจัดให้ได้เลยครับดันทุกเคสเหมือนกันหรือว่าไม่ว่าจะอาชีพไหนก็ออกได้นะครับจะเป็นพ่อค้าแม่ค้าหรือว่าชาวสวนชาวไร่ เรามีไฟแนนซ์เซ็นถึงที่ด้วยถ้าลูกค้าไม่สะดวกมาเซ็น ขอแค่ว่าติดต่อเข้ามาสอบถามกับทางเราได้อัมโฮมคาร์ยินดีให้บริการลูกค้าทุกท่านครับ เราก็ดูรอบคันมาพอสมควรแล้วนะครับกับคันนี้เจ้า D-max X-Seiries 1.9 ปี 2016 คันนี้ราคาจะอยู่ที่ 549,000 บาทเท่านั้นโอ้โหถ้าเกิดว่าป้ายแดงคันนี้ราคาจะอยู่ที่ประมาณ 800,000 กว่าบาท 900,000 เลยถือว่าราคาหันมาเกือบครึ่งครึ่งเลยนะครับคันนี้ ใครที่อยากได้สไตล์ซิ่งไม่ต้องแต่งอะไรเพิ่มเติมคันนี้ครับตอบโจทย์ลูกค้าสไตล์แต่งซิ่งแน่นอนผ่อนก็จะเริ่มต้นอยู่ผ่อนที่อยู่ประมาณ 9,000 กว่าบาทเท่านั้นสำหรับลูกค้าคนไหนอยากรู้ rate ในการผ่อนอัตราการผ่อนระยะการผ่อนหรือว่าดอกเบี้ยในการผ่อนยังไงทักมาในทางเพจร้านได้ครับผม ทางเราอัมโฮมคาร์ยินดีให้บริการลูกค้าทุกท่านครับราคาเพียงแค่ 549,000 บาทถือว่าตอบโจทย์เลยนะครับคันนี้เพราะว่ามันมาแต่งซิ่งมาหมดแล้ว หน้าหลังล้อ8ล้อ9ครึ่งหลัง10ครึ่งฝาคาร์บอนท้ายหน้าฝาคาร์บอนหลังเบาะดิฟฟี่วัดบูธมือจับไทเท โลโก้ยังก็ไทเทเหมือนกันนะครับคันนี้อย่างที่ผมบอกไปคันนี้ตอบโจทย์ลูกค้าแน่นอนครับ ก็วันนี้เราก็พอสมควรแล้วนะครับผมก็ฝากติดตามทางเราได้ที่อัมโฮมคาร์ ไม่ว่าจะเป็นสาขาปลวกแดงสาขาวัชรพลสาขากทมหรือว่าสาขาบ่อวินสะพานสี่หรือแม้กระทั่งแม่สอดเรามีกันอยู่4สาขาเลยติดตามเราได้ทุกช่องทางไม่ว่าจะเป็น YouTube Facebook หรือว่า LINE แอดเรามีหมดครับผมใครอยากสอบถามรายละเอียดเกี่ยวกับตัวรถรุ่นต่างๆเรามีให้ลูกค้าเลือก200กว่าคันเลยแล้วแต่ละสาขาเรารถจอดอยู่กับ50คันเลยครับผมให้ลูกค้าได้เลือกตอบโจทย์ลูกค้าแน่นอนครับผมอย่างผมวันนี้ก็ผมเซลต้อมอัมโฮมคาร์ถ้าใครอยากรู้หรือว่าสอบถามอยากดูตัวนี้ก็โทรมาหาผมได้ครับ ผมเซลต้อมเบอร์ 0654268882 ครับผมโทรหาผมได้ตลอดยินดีให้บริการให้คำปรึกษาทุกๆท่านครับผมอย่างวันนี้ก็พอสมควรแล้วผมก็สวัสดีครับผม